จากขบวนรถด้วยค่ะขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองหกสอง สวนสดปฏิพัฒน์กรุงเทพกำลังนำรถเข้าเทียบสถานีที่สองค่ะ โปรดทราบเดินข้ามไปมาระหว่างสถานีที่สองโปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยค่ะ
เรามาชมขบวนที่สองหกสองนะครับกำลังเข้าสถานีชุมทางบางซื่อนะครับ ชุมทางบางซื่อ เก้านาฬิกา สิบห้านาทีนะครับ เป็น อันสตอมนะครับ
โปรดทราบที่นี่สถานีชุมทางบางซื่อที่นี่สถานีชุมทางบางซื่อ ผู้โดยสารที่มีความประสงค์ที่จะลงสถานีชุมทางบางซื่อโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำลงจากขบวนรถได้ครบถ้วนด้วยค่ะ ขบวนรถที่จอดเทียบในสถานีสองเป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองหกสอง เดินทางรับส่งผู้โดยสารจากสถานีสวนสนปฏิพัฒน์ไปทางสถานีกรุงเทพ